หนึ่งปีเต็มของอุ้มนะคะ กับการใช้งาน Samsung Galaxy Z Fold สาม เครื่องนี้ค่ะ เรียกว่าไปด้วยกันทุกที่เลยนะ แต่ก็มีการเปลี่ยนไปใช้นะคะ ตัว Oppo Find N เนี่ยอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็เป็น Vivo เอ็กซ์ โฟร์ นะคะ อยู่แป๊บหนึ่ง สุดท้ายทำไมต้องกลับมาใช้เครื่องนี้ เดี๋ยววันนี้อุ้มมาเล่าให้ฟังกันนะ มีหลายเรื่องที่อุ้มชอบมันมากๆ มีหลายเรื่องที่อุ้มอยากให้ปรับนะคะ ในตัว Galaxy Z Fold สี่ มากๆ เช่นเดียวกันอ่ะแล้วก็บอกก่อนเลยค่ะว่าสำหรับวันที่ สิบ นี้นะคะ รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์เหมือนเดิม เพิ่มเติมคืออุ้มเนี่ยไปอยู่ที่งานเปิดตัวที่อเมริกาเลยนะคะสำหรับตัว The Next Galaxy นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามกัน แต่วันนี้มาชมเจ้า Z Fold สาม กันก่อนเลย มาเริ่มจากเรื่องสภาพก่อนเลยละกัน เดี๋ยวค่อยๆพาส่องนะคะว่าเป็นไงบ้าง ด้านหลังก่อน คืออุ้มเนี่ยไม่ได้ใส่เคสมานานมากๆแล้วนะ ก็จะติดเป็น skin ตัวนี้นะคะ เอ่อ ด้วยความที่ไม่ค่อยชอบสีของ Z Fold สาม เท่าไหร่ เอาตรงๆเนาะ ทีนี้อุ้มเนี่ยเคยไปทำตกนะคะ ที่ความสูงระดับ โอ้ ประมาณ ประมาณไหล่ตรงนี้ได้เลย เพราะว่าตกจากรถตู้นะคะ ลงมาที่พื้น ตอนแรกตกใจมาก นึกว่าพังแน่นอนนะคะ สรุปว่า อ่ะ ก็มีร่องรอยในการตกนะ เป็นบางจุดนะคะ อยู่ที่ขอบตรงเนี้ย มีพอสมควรเลยนะ แต่ว่าโชคดีมากที่ไม่ได้พังนะคะ ตัวบานพับยังโอเคอยู่ จอหน้าจอหลังจอกลางนะคะ ยังโอเคอยู่ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ตัวฟิล์มด้านหน้าเป็นไงบ้างนะคะ ฟิล์มด้านหน้าของอุ้มเนี่ย เพเยอเริ่มเพเยอจากข้างๆตรงนี้ก่อน สองรอบก็มีการเปลี่ยนไปในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ จอด้านหน้าไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องจออีกทีเนาะ เปิดดูด้านในค่ะ โอ้ อันนี้ยังกริ้งอยู่เลย อุ้มเนี่ยบอกทุกคนเลยว่าฟิล์มนะคะ ที่มันจะติดมาให้เนี่ย มันจะเริ่มนะคะ มีฟองอากาศตรงเนี้ย เจ็ด เดือน มากสุดคือ แปด เดือนนะคะ อุ้มลองมาตั้งแต่ Z Fold สอง จนมา Z Fold สาม และเป็นเหมือนกันเลยทุกคน พอเริ่มเดือนที่ เจ็ด เดือนที่ แปด นะคะ มันจะเริ่มจากตรงนี้ มีฟองอากาศขึ้นมาก่อน แล้วมันจะ ถ้าไม่ ถ้าคุณไม่ไปเปลี่ยนนะ มันก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจนะ เป็นปกติ เป็นทุกคนนะคะ ก็ไปเปลี่ยนที่ศูนย์เอาเนาะ ก็ใคร ใครที่เคยไปเปลี่ยนแล้วก็น่าจะพอทราบราคาอยู่นะคะ ประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะ สำหรับการเปลี่ยนนะคะ เอ่อ บานพับเป็นยังไงบ้าง เออ มันก็มีลื่นขึ้นนิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าลื่นมากนะคะ ก็ยังถือว่ายังแข็งแรงดีอยู่ ส่วนรอยพับนะคะ สำหรับอุ้มก็มีรอย เอ่อ เรียกว่าเยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะเห็นได้เลยอย่างนี้เนาะ ปึ๊บ และยิ่งเพื่อนๆเนี่ยไม่มีรอยพับแล้วนะคะ เราก็ตาเรายิ่งสังเกตเห็นนะ ตัวรอยพับนี้นะคะ มากขึ้น อันนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะ สำหรับการใช้งาน ส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นว่า เฮ้ย จอข้างในมันมีปัญหา มีแตกอะไรพวกนี้ไหมนะคะ สำหรับอุ้มเองยังไม่เจอ แล้วก็จริงๆเพื่อนสนิทอุ้มเนี่ย สองคน ก็คือรวมอุ้มด้วยไปสามคน สามเครื่องซื้อพร้อมกัน อีกสองคนก็ยังโอเคมากๆนะคะ ยกเว้นไปทำตกแตกอะไรอย่างเงี้ยอีกเรื่องนึงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความมั่นใจของการใช้งานเนี่ยของตัวจอพับได้ อันนี้เนี่ยเอาให้ดูกันเลยว่า หนึ่ง ปีเต็มนะคะ กับการไม่ใส่เคสด้วยนะ มันก็ยังสภาพดีอยู่นะ เรื่องที่สองนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันเรื่อง Software ดีกว่า เออหลังจากที่อุ้มเนี่ยลองไปใช้นะคะ จอพับได้เนี่ยค่ายอื่นๆ สิ่งที่ Samsung เก่งมากๆค่ะ เป็นเรื่องของการปรับ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะ ให้เหมาะสมกับมือถือจอพับได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครจะตัดสินใจซื้อมือถือจอพับได้หนึ่งตัว อุ้มอยากพิจารณาที่ Software เป็นหลักเลยนะคะ แล้วเรื่องอื่นๆเนี่ยค่อยตามมานะ อย่างนี้ตัวนี้มันดียังไงสำหรับ Z Fold สาม นะคะ สิ่งที่เก่งอยู่แล้วก็คือการใช้งานทั่วๆไปเนาะ แต่ว่าอุ้มมาเจาะลึกกันดีกว่า สิ่งที่อุ้มชอบมากๆค่ะ ก็คือการใช้งานแบบที่เป็นรูปแบบ multitasking การเปิด multi window ต่างๆนานา เออตัวนี้เก่งตรงที่คุณสามารถที่จะปรับนะไซส์ของตัวแต่ละแอปนะคะ ที่เราเปิดได้ คุณสามารถเปิดได้พร้อมกันสูงสุดที่ สาม หน้าแบบนี้นะคะ แล้วคุณยังสามารถกดตรงนี้เพื่อหมุนปุ๊บต้องการให้แอปไหนนะคะ อยู่บริเวณไหนก็แค่หมุนมันไปแบบนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่อุ้มเนี่ยหาไม่ได้จากมือถือจอพับได้ค่ายอื่นๆนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่เก่งมากๆเลย อย่างต่อมาค่ะที่อุ้มว่าเก่งอีกอ่ะ ก็คือเรื่องนี้ฟึบ เป็นเรื่องของการบีบบังคับแอปนะคะ เหมือนที่อุ้มเคยบอกไปค่ะว่าเวลาบางแอปเนี่ยมันถูกตั้งมาว่าเฮ้ยต้องเปิดเป็นแบบแนวตั้งเท่านั้น ตัวนี้สามารถสั่งแอปได้ว่าคุณเปิดแนวนอนดิ เพราะว่าเราเนี่ยต้องใช้งานแบบแนวนอนใช่ไหม อย่างอุ้มเองเนี่ยต้องดูกราฟใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราสามารถที่จะกดดูเป็นแนวนอนแบบนี้ได้เลย ทั้งที่ถ้าเราเปิดที่เครื่องอื่นนะคะ ก็จะกลายเป็นแนวตั้ง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เก่งมากๆเช่นเดียวกันอย่างต่อมาคือคุณสามารถจะตั้งนะคะตัวแอปพลิเคชันให้เป็นไซส์ที่คุณต้องการได้ เช่น เอ้ย แอปนี้คุณอยากเล่นเกมต้องการเป็น สิบหกต่อเก้า อย่างเช่นเนี่ย ไอ้เจ้าแอปนะคะ Instagram ถ้าไปเปิดที่เครื่องอื่นนะคะ ที่เป็นมือถือจอพับได้ อัตราส่วนมันอาจจะเป็นแบบเต็มจอใหญ่ปึ้มเลย มองเห็นรูปนะคะ ไม่พอดีแบบนี้ คุณก็สามารถมาตั้งค่าได้นะคะ ในตัว Z Fold สาม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เก่งมากๆเช่นเดียวกันและอีกอย่างหนึ่งที่อยากยกตัวอย่างในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของ Flex Mode นั่นเอง อ่ะ Flex Mode เนี่ย คุณนะดูหนังดูซีรีส์ดู Netflix ใช่ไหมคะ อยากจะตั้งอ่ะรู้สึกเมื่อยมือนะคะ ตัวนี้คุณก็แค่นี่เปิดเป็นแนวนอนแบบนี้ แล้วก็พับจอขึ้นมา ทุกอย่างมันจะถูกย้ายมาอยู่ด้านบนนะคะ แบบนี้ แล้วคุณก็ตั้งกับโต๊ะแบบนี้ แล้วคุณก็ดูซีรีส์ซีรีส์อะไรพวกนี้ได้สบายๆ ควบคุมนะคะ ได้จากด้านล่าง ซึ่งการทำงานแบบนี้เปิดได้เกือบทุกแอปเลยนะคะ ก็คือเช่นต้องการให้อะไรไปแสดงผลอยู่ด้านบน ก็แค่เปิด Flex Mode นะคะ ในแอปพลิเคชันนั้นๆ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เก่งมากๆเช่นเดียวกัน นอกจากเรื่องของ Software ที่ทาง Samsung นะคะ จัดมาให้เราแล้ว สิ่งที่เขาเก่งอีกคืออะไร การใช้งานร่วมกับรถนะคะ ที่รองรับนะ Wireless Android Auto หลายเครื่องมีปัญหานะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยใช้งานได้เนียนมากๆเลย กินแบตนิดนึงแหละ แต่ว่าใช้งานได้ดีนะคะ เอ่อ แล้วก็มีเรื่องอื่นๆอีก เช่นสมมุติการถ่ายภาพเนาะ เดี๋ยวอุ้มเล่าให้ฟังกันต่อไปแล้วกัน พอพูดถึงเรื่องการถ่ายภาพนะคะ ก็ต้องบอกเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้อุ้มเนี่ยเปลี่ยนไปใช้รุ่นอื่นไม่ได้เลย ยังต้องใช้เครื่องนี้อยู่นะคะ อย่างแรกเลยเป็นเรื่องของกล้องค่ะ ถามว่าสเปคกล้องที่ สิบสอง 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 เนี่ยมันแบบอุ๊ยดีขนาดนั้นไหม คำตอบอุ้มก็คือมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ แต่ว่าพอเราเอามาใช้หลายๆอย่างนะคะ บนตัว Galaxy Z Fold 3 เนี่ยมันทำออกมาได้ เอ้ยน่าสนใจ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณสามารถจะเห็นตัวเองได้ตลอดเวลา เปิด เปิดตัวจอหน้านะคะ ให้แบบเราดูได้นะ ว่าเฮ้ยทำท่าอะไรอยู่ ผอมไหมนะคะ หรือว่ามุมนี้ใช่มุมโปรดไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็ทำได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะเป็นการถ่ายเซลฟี่นะคะ ด้วยกล้องหลัง อันนี้เนี่ยทุก vlog นะคะ ทุก เอ่อ short clip นะใน TikTok นะคะ อุ้มใช้เครื่องนี้ตลอดเลย เพราะว่าส่วนใหญ่อุ้มจะตั้งนะ ตั้งแบบนี้แล้วก็ถ่ายนะคะ แล้วก็จะเห็นตัวเองผ่านตัวจอด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็เลยมีประโยชน์มากๆเลย หรือว่าจะเป็นตัวงานวิดีโอเองก็ตามค่ะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะนิ่งแล้วนะ ก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีด้วย ตัวเลนส์ Ultra Wide นะคะ ที่บางเครื่องเนี่ยตกม้าตายเรื่องของความนิ่ง เครื่องนี้ก็ทำออกมาได้นิ่งจริงๆ แล้วคุณดูสีฟ้า ดูสีท้องทะเลอะไรแบบนี้ โห อัพขึ้นโซเชียลนะคะ ใครๆก็ชอบแล้วก็หลายคนบอกว่าถ่ายออกมาแล้วรู้สึกว่าผอม เออ ถ่ายออกมาแล้วรู้สึกว่าผอมนะคะ เออ แต่ว่าเรื่องของ portrait อะหน้าชัดหลังเบลออุ้มยังรู้สึกเฉยๆอยู่นะคะ เออ เวลาผ่านไป อ่า ตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าสเปคนี้อาจจะน้อยเกินไปแล้ว อุ้มก็รอนะคะ ตัว Z Fold สี่ ว่าสเปคกล้องเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง แต่โดยรวมค่ะกับ Z Fold 3 เนี่ยอุ้มใช้มาตลอดก็ประทับใจเนาะ เอ่อ ด้วยความที่มันกันน้ำได้นะคะ อย่างอุ้มขึ้นถ้ำนาคาฝนก็ตกเนาะ เราก็ยังสามารถที่จะใช้เครื่องนี้หยิบออกมาเนี่ยถ่ายพงถ่ายภาพนะคะ ได้แบบนี้นะ ก็เรียกว่าเจ๋งดี แต่ว่าบอกก่อนนิดนึงนะคะ สิ่งที่อุ้มยังรู้สึกว่ากล้องตัวนี้มันอาจจะเอ่อยังไปได้อีกนะคะ เป็นเรื่องของความคมชัดของเลนส์ Ultra Wide นะคะ ในที่แสงน้อย มันอาจจะมีโน้มี noise ขึ้นมา แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของความละเอียดของตัวกล้องนะ เอ่อ สิบสอง ล้านอาจจะน้อยเกินไปแล้วสำหรับนาทีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอุ้มพาไปดูตัวอย่างภาพที่อุ้มประทับใจนะ จากตัว Z Fold 3 ให้ดูกันนิดหนึ่ง โว้ ความใสดีความใสดีความใสดี หนึ่งสองสาม
เต้นได้ไหม
ถึงแล้ว วันนี้โชคดีมากนะคะ อากาศ ค่อนข้างดีมากๆเลย ถึงฝนจะ ลงเป็นระยะนะคะ แต่ว่าอากาศดีมาก นี่มารินนะคะ นี่กำลังจะเข้าไปในถ้ำ ถ้ำนาคานะคะ ค่อยๆลงนะ เดี๋ยวไปดูข้างใน อีกหนึ่งอย่างนะคะที่น่าจะได้ใช้ประจำเลยก็คือการใช้งานร่วมกับปากกา S Pen ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราจะเซ็นนะพวก quotation หรือว่าพวก invoice อะไรแบบนี้นะคะ เราก็เซ็นผ่านเจ้าเครื่องนี้แล้วส่งข้อมูลต่อไปได้เลยค่ะ การเขียนนะก็เหมือนยกเอาตัวโน้ตนะมาใส่ไว้ในตัว Z Fold สาม นั่นเอง แล้วคุณก็สามารถเขียนได้สบายๆนะคะ แอปพลิเคชัน Samsung Note เนี่ยยังทำออกมาเนี่ยถ้าเทียบกับทุกค่ายแล้วก็ยังดีที่สุดอยู่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวปากกาเองนะคะ การเปลี่ยนสีรวมไปถึงนะการ Import หรือว่าการ Export ไฟล์ต่างๆนะคะ ที่นำมาใส่เนี่ยทำได้ดีทำได้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็เขียนได้ลื่นๆ ไซส์นี้เนี่ยทำให้คุณวางมือวางข้อมือลงไปแบบนี้นะคะ ได้สะดวกนะ แล้วก็เขียนได้ง่ายมากยิ่งขึ้นจริงๆค่ะ ข้อเสียสำคัญเลยก็คือนอกจากที่ Z Fold สาม จะไม่มีที่เสียบปากกาแล้วใช่ไหมคะ ตัวเคสต่างๆที่ทำออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเคสของ Samsung เองหรือว่าเคสข้างนอก อุ้มก็ยังไม่ชอบอยู่ดีนะคะ สุดท้ายเนี่ยอุ้มก็ดีไซน์ขึ้นมาเองเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันก็ใช้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอดูปีนี้แล้วกันค่ะ ยังไงก็น่าจะมีปากกาอยู่แล้วแหละ แต่ก็ต้องรอดูค่ะว่ามันจะเป็นเคสเนี่ยที่ออกมาในรูปแบบไหน ทีนี้มาถึงสิ่งที่อุ้มเนี่ยร้องขอแล้วกันเนาะว่าอยากได้ในตัว Z Fold สี่ ค่ะ เอาเร็วๆเลยแล้วกันนะ อย่างแรกอยากได้จอด้านหน้านะคะ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น อันนี้เป็นอย่างแรกเลยนะ เออใหญ่ขึ้นมาเหอะ ใหญ่ยังไงก็ได้นะคะ ขอให้ใหญ่กว่านี้หน่อยนะ อย่างที่สองอยากให้ตัวเครื่องน้ำหนักเบาลง ทีนี้อุ้มไม่ค่อยบ่นเรื่องของน้ำหนักเท่าไหร่ เพราะเพราะอะไรรู้ป่ะ อุ้มเนี่ยพอไปใช้ vivo เอ็กซ์ โฟร์ นะคะ ที่โคตรหนักกว่านี้มากๆเนี่ย พอกลับมาใช้ตัวนี้ก็รู้สึกว่าอ่ะมันก็ตัวเล็กโอเคใช้ได้แหละ อย่างที่สามนะคะที่ขอก็คือขอสีใหม่ เออไม่เอาทึมๆนะคะ ไม่เอาสี silver และส่วนตัวไม่ค่อยชอบ อยากได้สีที่มันฮารุฮารามากยิ่งขึ้น แล้วพกแล้วแบบรู้สึกว่ามันใหม่จริงๆนะคะ อย่างต่อมาก็คือขอรอยพับให้บางลงนะคะ อย่างน้อยจางลงละกัน ถ้ามันจะหมดเลยแล้วมันไม่กันน้ำก็ให้มันกันน้ำอยู่นั่นแหละ แต่ว่าให้รอยพับเนี่ยมันสังเกต ยากขึ้นนิดนึงนะคะ ก็จะสวยขึ้นกว่านี้ แล้วก็ขออะไรดีอ่ะ อ้อ ขอแบตเตอรี่ค่ะ ขอแบตเตอรี่ ขอให้มันใช้งานได้นานขึ้น เออ เล่างี้ก่อนละกัน ตัวนี้เนี่ย แรกๆอ่ะ มันแบตไม่ได้ไหลขนาดนี้นะคะ ผ่านมาช่วงเดือนที่แล้วมั้ง มันมีการอัปเดตนะคะ เฟิร์มแวร์ใหม่อ่ะ โอ้โห แบตไหลแล้วเครื่องเนี่ยร้อนจี๋เลยนะ ตอนนี้ถือว่าดีขึ้นนะคะ นิดนึงก็คือแบตมันก็ยังไหลอยู่แหละ แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าตัวใหม่ ซึ่งตัวใหม่เนี่ยมันน่าจะมากับ Snapdragon น่าจะแปด Plus Gen หนึ่งนะคะ น่าจะดีขึ้นแหละ อันนี้คือความคาดหวังส่วนตัวนะ ก็ไม่รู้เขาจะยังไงมาเนาะ อันนี้คือสิ่งที่อยากได้มากๆเลยนะคะ เอ่อ สิ่งต่อมาก็คือ ไอ้กล้องเนี่ย ไอ้กล้องเนี่ยช่วยคุณภาพดีขึ้นนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะ คือ สี่ล้านพิกเซลมันไม่พอใช้งานอยู่แล้วแหละ ถึงจะแบบบอกว่า เอ้ย มันก็พอถ่ายวิดีโอได้นะคะ หรือว่าแบบถ่ายแบบอะไรนะ วิดีโอคอลได้ใช่ไหม แต่พอเข้าจริงอ่ะ มันเป็น pain point อย่างหนึ่งนะคะ ของคนที่ใช้งานบางทีอาจจะแบบเฮ้ยขี้เกียจเปิดไปที่กล้องอื่นๆนะ แต่ว่าตัวนี้ก็ได้แค่ quality สี่ล้านพิกเซลนะคะ ซึ่งมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับอุ้มนะ สิ่งต่อมาที่อยากได้หรอ อืม น่าจะอยากได้เคสใหม่อ่ะ เออ คือเราอ่ะ อิจฉาคนที่ใช้ Z Flip มากเลยอ่ะ เรารู้สึกว่าเขามีเคสเยอะมากนะคะ มีแบบ อุ้ยลูกเล่นนู่นนี่นั่นนะ ที่เป็น original จากทาง Samsung เลยนะคะ แต่ว่าพอเรามาใช้ Z Fold มันไม่มีลูก ไม่มีอะไรจะทำอ่ะ เออ ก็คือต้องไปหาซื้อเคสเอง ซึ่งเคสข้างนอกก็อาจจะแบบ เอ้ย ไม่ได้ดีไซน์มาแบบเป๊ะๆเท่าไหร่นักนะคะ อันนี้ก็เป็นความคาดหวังหนึ่งที่ เอ่อ สำหรับอุ้มนะ อ๋อ แล้วก็อยากได้นะคะ คือตัวเนี้ยด้วยความที่มันเป็นตัวปีที่แล้วเนาะ มันก็จะมีบาง บางทีนะคะ แอปหลายๆตัวก็เริ่มมีช้าๆบ้างนะคะ ก็ตัวใหม่ อันนั้นมันเรื่องที่น่าจะได้อยู่แล้วนะ สำหรับเรื่องของความเร็วหรือว่าเรื่องของสปีดนั่นเอง แล้วก็การเก็บปากกานะคะ ช่วยคิดให้มานิดนึงว่าเราจะเก็บมันยังไงดีนะ เป็นเคสที่แบบทำออกมาเฉพาะมันเลย หรือว่าอะไรที่มันไม่ใช่แบบหนาๆนะคะ อันนี้อยากได้มากๆเลย แล้วก็เรื่องของราคา ราคาเนี่ย ไม่รู้ดิ ด้วยค่าเงินนะ อุ้มคิดว่าไม่ลงหรอก ไม่ลง แต่ไม่รู้จะขึ้นขนาดไหนนะคะ ก็คงต้องรอติดตามกันวันที่สิบอีกทีนึง อ้อ แล้วก็เรื่องสำคัญอีกอย่างนึงค่ะ ขอกล้องหลัง อ่า ขอกล้องหลังใหม่เลิศๆนะคะ ซูม คือจากสเปคที่หลุดออกมา อุ้มว่ามันไม่ได้ซูมได้เยอะมากขึ้นหรอก แต่ว่าขอให้ซูมดีขึ้นนิดนึงก็ยังดีนะคะ แล้วก็กล้องหลักเนี่ยขอแบบแรงๆเลยนะ เพราะว่ามันต้องใช้ไปอีกหนึ่งปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอเถอะนะ โอเค งั้นวันนี้นะคะ น่าจะประมาณนี้ อันนี้คือคอมเมนต์ของอุ้มละกันตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะคะ กับ Samsung Galaxy Z Fold สาม ยังไงวันที่ สิบ นะคะ สิบ สิงหาคมนี้ค่ะ ก็หลังงานเปิดตัวเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะคะ เจอกันในรูปแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะ วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ